วิธีเปลี่ยนสีแป้นพิมพ์มือถือ เนื่องจากมีคุณผู้ชมส่งข้อความมาทางคอมเมนต์สอบถามว่า พี่คะ ถ้าทำแป้นพิมพ์เป็นสีขาวทำยังไงคะ ดังนั้นคลิปนี้เราจะมาทำการเปลี่ยนสีแป้นพิมพ์กันนะครับ อันดับแรกเข้าที่ Play Store ปุ๊บ แตะที่ช่องค้นหาปุ๊บ แล้วพิมพ์คำว่า Gboard G B O A R D หลังจากนั้นเราก็กดค้นหาปุ๊บ แตะที่แอป Gboard ปุ๊บ ติดตั้งปุ๊บ ผมจะวางลิงก์ไว้ที่ด้านล่างคลิปในส่วนของคำอธิบายนะครับ ติดตั้งเสร็จอย่าเพิ่งกดคำว่าเปิดนะครับ ให้กดปุ่ม Home ออกจากหน้าจอนี้ก่อนนะครับผมปุ๊บ แล้วเลื่อนหาแอป Gboard ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ แต่ก่อนที่เราจะเข้าไปทำการตั้งค่านะครับ เรามาดูแป้นพิมพ์ปัจจุบันที่ผมใช้งานก่อนนะครับ โดยปกติแป้นพิมพ์ที่เราใช้งานจะใช้เหมือนกันทุกแพลตฟอร์มนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแอป ไลน์ หรือว่าแอป Messenger หรือจะเป็น Google Chrome เนี่ยจะใช้แป้นพิมพ์อย่างเดียวกันนั่นเอง เดี๋ยวยกตัวอย่างครับที่แอป ไลน์ นะครับปุ๊บเพื่อดูแป้นพิมพ์ปัจจุบันของผมก่อน เข้าไปที่ในส่วนของแชทของเพื่อนเราปุ๊บ แตะที่ช่องการพิมพ์ตรงนี้ปุ๊บ นี่ครับ ในส่วนของแป้นพิมพ์ของผมที่ใช้ปัจจุบันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับผม โอเค ออกจากหน้าจอนี้ไปเลย หลังจากที่เราได้ดูแป้นพิมพ์ปัจจุบันของผมแล้วนะครับ คราวนี้เราอยากจะเปลี่ยนสีล่ะนะครับผมเราก็เข้าไปที่ Gboard ปุ๊บ ขั้นตอนที่หนึ่งให้มาแตะเปิดใช้ในการตั้งค่าปุ๊บ แล้วมาแตะตรงนี้นะครับคำว่า Gboard ปุ๊บ หลังจากนั้นตอบตกลงปุ๊บ มาถึงขั้นตอนที่สองให้มาแตะเลือกวิธีการป้อนข้อมูลปุ๊บ แล้วแตะคำว่า Gboard ปุ๊บ ตั้งค่าเสร็จแล้ว แตะเสร็จสิ้นปุ๊บ หลังจากนั้นเราก็มาอยู่ที่การตั้งค่านะครับ ให้เลือกธีมปุ๊บ ก็จะเป็นลักษณะธีมแป้นพิมพ์หรือว่าสีของแป้นพิมพ์นะครับ หรือว่ารูปแบบของแป้นแป้นพิมพ์จะมีให้เราเลือกหลายอย่างนะครับคุณผู้ชม ในที่นี้นะครับ เนื่องจากมีคุณผู้ชมสอบถามผมมาทางคอมเมนต์ให้เลือกแป้นพิมพ์สีขาวนะครับนะฮะแป้นแป้นพิมพ์สีขาวเราก็แตะไปที่แป้นพิมพ์สีขาวเลยครับปึ๊บ นี่ครับลักษณะจะเป็นแบบนี้เราก็แตะคำว่าใช้เลยปึ๊บ ก็เรียบร้อยครับ เราก็ออกจากหน้าจอนี้กดปุ่ม Home ปุ๊บ แล้วไปที่แพลตฟอร์มใดแพลตฟอร์มหนึ่งนะครับนะฮะเอาสมมุติเป็นเอาครับที่แอปไลน์เหมือนเดิมนะครับผมเพราะสามารถใช้เหมือนกันทุกแพลตฟอร์มนะครับสำหรับแป้นพิมพ์ แตะแตะไปที่ไลน์ปุ๊บ เข้าห้องแชทเพื่อนปุ๊บ แตะช่องการพิมพ์ปุ๊บ นี่ครับก็จะเห็นว่าแป้นพิมพ์ของเรานั้นจากเดิมเป็นสีดำใช่ไหมครับ ของผมก็จะกลายเป็นสีขาวแล้ว นะครับผม ในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะเปลี่ยนแป้นพิมพ์นะฮะจากของ Gboard ไปเป็นแป้นพิมพ์ของเราที่ติดมากับมือถือแล้วก็แตะตรงนี้ครับที่เป็นที่มีแป้นพิมพ์ด้านล่างขวามือเล็กๆตรงเนี้ย แตะเข้าไปครับมุมขวามือปุ๊บ อ่าแล้วเรามาเลือกในส่วนของ แป้นพิมพ์ที่ติดมากับมือถือนั่นก็คือแป้นพิมพ์ของผมซัมซุงนะครับก็จะเลือกแป้นพิมพ์ซัมซุงแล้วก็แตะเข้าไปปุ๊บ ก็จะกลายมาเป็นแป้นพิมพ์เดิมที่ผมตั้งค่าไว้ตั้งแต่ตอนแรกนะครับนะฮะอ่าถ้าเกิดกลับไปใช้แป้นพิมพ์ของ Gboard ล่ะก็แตะไปที่เดิมครับตรงนี้มุมขวาล่าง ปุ๊บ แตะคำว่า Gboard ปุ๊บ ก็จะกลับมาเป็นแป้นพิมพ์สีขาวที่เราทำการตั้งค่าไว้เมื่อสักครู่นี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็จะประมาณนี้ และนี่ก็คือวิธีเปลี่ยนสีแป้นพิมพ์บนมือถือนั่นเองฝากคุณผู้ชมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับช่อง NAE FOR YOU ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้าขอบคุณสำหรับการรับชมสวัสดีครับ